การโอกาสสามสิบนาทีขออนุญาตทุกท่านนะครับเข้าสู่ในช่วงของกิจกรรมในค่ำคืนนี้ เรียนท่านประธานในพิธีท่านดรสมเกียรติชิดไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ผู้บริหารที่เคารพท่านนะครับ ค่ำของคืนนี้นะครับจะเป็นการสืบสานประวัติศาสตร์วัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดนครราชสีมาด้วยกระบวนการ Active Learning ขออนุญาตทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการอย่างเป็นทางการผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีด้านบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดกิจกรรมในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
คนที่คิดได้ทำได้แล้วก็พูดได้เนี่ย คือสุดยอดผู้บริหารในห้องนี้ ขออนุญาต เปิดงาน สืบสานประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดนครราชสีมา ด้วยกระบวนการ Active Learning ณ บัดนี้ครับ
ในช่วงนี้นะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้ง สิบสี่ หมายเลขและเดินโชว์อีกหนึ่งรอบค่ะ
ทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
เสียงอยู่ไหนคะกองเชียร์เสียงอยู่นะ
จะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหา
นี่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแทน คำถามของผู้เข้าประกวดนะคะ ให้ความหมายของผู้นำคืออะไร ให้ความหมายของผู้นำคืออะไร หกสิบ วินาทีค่ะ
สวัสดีครับผม เอ เอ หนึ่งห้า นะครับ ปริญญาดลเสมอนะครับ ความหมายของผู้นำนะครับ ความหมาย ผู้นำนะครับ ความหมายของผู้นำนะครับ ก็คือ ทุกๆท่านนี่แหละครับ ที่พร้อมที่จะออกไป หลังจากการอบรมในครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะไปทำอะไรครับ ไปเป็นผู้นำทางการศึกษานะครับ ในความหมายสั้นๆ ขอบคุณครับ
เอ จี สองศูนย์ นางสาวดวงนภาสิริรางกูลค่ะ
แสดงความดีใจด้วยนะครับ
รับมอบสายสะพายนะคะ จากท่าน อ่าค่ะ
นั่นแหละ
สวมเองเลยค่ะ
ที่ผมว่าความสามารถพิเศษนั่นน่ะบ่มีเสียงเพลงเพิ่นกระฟอนได้นั่นไหมนะ
เอ จี ศูนย์เจ็ด นายสุเทพ ปักเคทัง ท่อนสุดท้ายสำคัญที่สุด ที่แกบอกท่อนสุดท้ายสำคัญสุดปิดดนตรี
ครับก็สืบสานประวัติศาสตร์
วัฒนธรรมท้องถิ่น
วัฒนธรรมท้องถิ่น
จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ พวกท่านได้นำเสนอได้อย่างยอดเยี่ยมปรบมือกับตัวเองครับผม ขอปิดกิจกรรมวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ